สบายดีสาว Vientiane
คิดฮอด Vientiane ที่จากมานาน หัวใจฉัน
เริ่มแล้วครับงานบุญนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ครับพี่น้อง วันนี้พามาออนทัวร์เบิ่งบรรยากาศงานมื้อแรกพี่น้องครับ
เช้าเย็นค่
ห้าโมงเย็นครับที่วัดพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับ บรรยากาศภายในงานครับพี่น้องร้านค้าหลายแห่งครับ เต็มด้านหน้าของลานพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เลยครับพี่น้องผ้าซิ่นผ้าถุงพี่น้องลายงามๆผ้าซิ่นลาวครับพี่น้อง มาทุกแขวงทุกเมืองของลาวเลยมาแสดงภายในงานนะครับ นี่คือบรรยากาศงานประจำปีของชาวลาวครับ
ริมแม่น้ำโขง
ทั้งขายเครื่องจักสานพี่น้องกระติบเข่างามๆแม่นี่
คิดถึงทุก
งามเนาะแม่ค้าเนาะสินค้าก็งามแม่ค้าก็งามพี่น้องเลยร้านนี้นะ
ทุ่งนาสีเขียว ที่เคยเล่น
พาเลาะเบิ่งบรรยากาศภายในงานว่ามีอย่างขายนะสนใจเนี่ยพี่น้อง เต็มไปด้วยสินค้าพื้นเมืองของชาวลาวครับพี่น้องคันยูพี่น้องอันนี้คันยูคันจ้องครับเฮ็ดจากกระดาษเจียนะครับพี่น้องกระดาษสานะ โอ้งามแฮงพี่น้อง ของฝากของต้อนชาวลาวครับกระติบข้าวก็งามๆพี่น้องติบข้าวเขานะนี่ครับติบสำนีนี่พอดีกินเลยผู้เดียวนะพี่น้องนี่งามหลายครับแม่ค้าครับจะสินี่ขายจังไดสินะ
สาวพันกีบ
สามพันเนาะไอ้เนาะสามพันกีบติบข้าวตาแพงนะพี่น้องครับ อันนี้ก็สามพันวะ
เป็นราคาเดียวกันห้าสิบ
อ๋อโดยอันนี้สามพันกีบประมาณสามสิบกว่าบาทพี่น้อง อันนี้เป็นสินค้าไม้ไผ่เนาะ
โดยไม่ไทย
โดย
นี่เขาจะก็เป็นกับเป็น
เป็นกับเนาะอ๋อโดยโดยโดย
เขาจะก็เป็นกระเป๋าได้
อ่ะเอาอันหนึ่งไหมคะเอาตัวนี้เลยเด้อจะเอาไปกินข้าวแรงกับสาว Vientiane มาแรงพี่น้องสามพันกีบครับ มันเป็นตาหักนะพี่น้องสามพันกีบประมาณสามสิบบาทพี่น้อง แล้วอันนี้ดีขายยังไงนี่นี่อ๋อห้าสิบพันกีบกระติบข้าวเหนียวห้าสิบพันกีบครับพี่น้องตัวนี้นะเอาตัวนั้นแหละครับสามพันกีบครับพี่น้องผ้าเบี้ยงผ้าสบายครับพี่น้องงามงามลายมานะลายผ้าผ้าเบี้ยงผ้าสบายงามขนาดเลยกระตาครับ แล้วก็มีพวกแนวแนวพายเซบานะจักมาอย่างอื่นมาอย่างนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศงานมื้อแรกที่ งานนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับพี่น้องเต็มไปด้วยสินค้าพื้นเมืองทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง น่าสนใจแห้งครับ สำหรับคนที่มักสินค้าพื้นเมืองเอาไปโซ่หรือเอาไปใส่ในงานสำคัญต่างๆนะครับพี่น้องนี่ครับโอ้ยงามหลายพี่น้องนี่ ผ้าเบี่ยงผ้าสบายครับพี่น้อง เสื้อพื้นเมืองครับหลากหลายชนเผ่าเลยครับ นี่เป็นบรรยากาศงานมื้อแรกที่วัดพระธาตุหลวงเวียงจันทน์พี่น้องครับสินค้าพื้นเมืองหลายแห่งเลยครับมีแต่ร้านงามๆพี่น้องเลยแซ่บบ่ กินน้ำแน่เด้อ <laughs> แซ่บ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 พี่น้องแม่ค้ามาขายสินค้าพื้นเมืองครับ นี่คือบรรยากาศพี่น้องครับชุดการแสดงพื้นเมือง ของชาวลาวงานบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์มื้อแรกครับเปิดงานแล้วครับ บรรยากาศอลังการมากเลยครับ สุดๆเลยครับพี่น้องงามหลาย ผู้หญิงเป่าแคนครับงานเปิด เปิดงานเมื่อแรกครับ ตอนนี้เปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วครับพี่น้องในช่วงห้าโมงครึ่งครับ ผู้คนก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วครับในการเดินทางมาเที่ยว ที่วัดพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศภายในงานครับ งานประจำปีของชาวลาวที่เมืองหลวงครับ เดี๋ยวเรามาอย่างชมเบิ่งบรรยากาศ รอบๆบริเวณพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับพี่น้อง มันจะมีซุ้มบ้านทรงลาวแล้วก็มีบ่อนให้คนได้มาแต่งตัวถ่ายรูปงามๆสไตล์เมืองลาวพี่น้อง ภายในงานบุญนะครับ มีชุดให้เฮาเศร้าแล้วก็มาถ่ายรูปพร้อมนี่ครับพี่น้องแถบนี้กันนะ งามหลายบรรยากาศครับพี่น้องในช่วง สี่ห้าโมงเย็นครับ
ที่จากมานาน หัวใจฉันยัง มีแต่อยู่ไป เธอยังคงอยู่
บรรยากาศ งานมื้อแรกครับห้าหกโมงแลงครับที่วัดพระธาตุหลวงเวียงจันทน์พี่น้องครับเกือบมาบ่ทันงานพี่น้องครับมาฮอดเพิ่นกะลำฟ้อนแคนลาพี่น้องเมื่อกี้เห็นนะนี่คือบรรยากาศพี่น้องครับคนก็เริ่มมาเที่ยวหลายขึ้นเรื่อยๆครับภายในงานนี่มีอาหารตลาดนัดและก็พวกสินค้าพื้นเมืองมาขายภายในงานอย่างหลายเลยพี่น้องครับ
ให้ไวๆเด้อ ริมแม่น้ำโขง ที่เคยเดินข้าม คิดถึงทุกคำ ที่เราพูดกัน ทุ่งนาสีเขียว ที่เคยเล่นวิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่าง ใจฉันยัง
สาวลาวสบายดี
สบาย
น้องสาวซื้อหยังครับ
คือมีเนาะ
ซื้อมีมาได้ใส่เนาะนี่
มาแต่แข้งบอกแก้ว
แข่งบ่อแก้วลาวเหนือวะมาไก่เทเนาะ
แม่ ตั้งใจมาถ่ายรูป
อ๋อโดยมาเที่ยวงานบุญนี่เนาะจักปีแล้วครับ
ได้ ยี่สิบ
ยี่สิบปียี่สิบปีเนาะแขวงบ่อแก้วมีบ่อนเที่ยวบ่น้องสาว ไปนำในบ่จะไปเที่ยวนะ
ได้ได้
โอ้ได้เนาะขอบใจเด้อ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในองค์พระธาตุหลวงเวียงจันทน์พี่น้อง
ทุ่งนาสีเขียว ที่เคยเล่นวิ่ง
บรรยากาศงานมื้อแรกมีคนมาเที่ยวบางๆครับ
ฉันยังจำ คิด
บ้านโนนเสาบ้านโนนสง่าเนาะโมทนามาแล้วห้าสิบพัน
ไฮไลท์ของงานอยู่ที่วันที่ สิบสี่ ช่วงบ่ายจะมีการ
เราจะมานำ
แห่ปราสาทผึ้งขันบำเพ็งและก็เช้าของวันที่ สิบห้า นี่
พี่น้อง
จะมีบุญใส่บาตรเป็นบุญใหญ่ประจำปีของชาวลาวพี่น้อง
อีหยังนี่
นี่คือบรรยากาศภายในงานครับมือแรกครับพี่น้อง
เออวิมลรัตสตาพร
ผู้คนยังบางๆอยู่ครับ
เออมาแต่ราชอาณาจักรไทย เนาะหัวโมทนามาแล้วห้าสิบพันกีบขออนุโมทนานำคุณโยมอำไพวิมลรัตสตาพรนะถืออยู่บ่เนาะ
คนไทยคนลาวมาเที่ยวหลายครับพี่น้องแล้วก็อเมริกาก็มาหลายครับ
เอาได้บุญได้บุญหลายๆมาจากสุราษฎร์ธานี ภาคใต้บ่สุราษฎร์ธานี
คนไทยจากภาคใต้ก็มาเที่ยวหลายๆพี่น้องเลย
ทางภาคใต้ เอาการยินดีต้อนรับเนาะมาสร้างสายสัมพันธ์ เป็นบ้านไกลชิดมิตรใกล้กันสะพานแก้วไกลถึงถือว่าอยู่ใกล้ๆสามารถเข้าใจ ภาษาวัฒนธรรมคล้ายคือกันเนาะฉะนั้นมื้อนี้
ชุดแบบนี้มีให้เช่าภายในงานบุญครับพี่น้อง หนุ่มบ่าวสาว Vientiane ครับมาเที่ยวงานบุญมือแรกพี่น้อง งามสุขุสุคนเลยครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับร้านขายปิ้งไก่ต้มไก่แซ่บอยู่ด้านข้างของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เลยครับพี่น้อง แนวกินลายแห้งครับ โอ้ครับพี่น้องสบายดี
กินหยังบ่เจ้า
<laughs> โอ้โดยโดยโดยยังนอกสะก้อน ยังเที่ยวสะก้อนเด้อโอ้ปิ้งไก่เป็นตัวนะแม่ค้าเนาะ ป้าพี่น้องครับต้มไก่ก็มีปิ้งไก่ก็มีครับพี่น้อง
ปิ้งปลาหมึกสดก็มีเด้อ
โดยของกินแซ่บพี่น้องครับอาหารทะเลอาหารพื้นบ้านมีทุกอย่างเลยครับพี่น้อง นี่งานมื้อแรกครับพี่น้องของขายลายแห้งครับ จี่หอยครับพี่น้องจี่หอยไข่ลูกเป็ดร้านนี้ขนาดนี้ เด็ดๆเลยครับพี่น้องพิกัดร้านเพิ่นอยู่ด้านข้างของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้องนี่คืออาหารสตรีทฟู้ดประเทศลาวงานบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับ ครับ จุดนี้จะเป็นร้านขายอาหารจุดด้านขวามือจะเป็นพาแรงนั่งกินข้าว แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย ไผ่ฮ้อนก็มีพวกเมนูน้ำอัดลมขายครับครับขาหมูครับร้านนี้ครับ ขาหมูปิ้งไก่ต้มไก่ยำ อาหารทะเลครับพี่น้อง โดย แซ่บแซ่บแซ่บไหมครับแซ่บตำยังน้อยตำยังนี่ฮะตำยังอันนี้
มีตำบักหุ่ง
โอ้โดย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 
ตำแบบลาวๆเด้อ
โดย
ซอยนี่เด้อ
ครับ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่ด้านข้างขององค์พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับพี่น้อง จุดนี้มีผู้คนมาถ่ายรูปหลายเพราะว่าเพิ่นตกแต่งทั้งโคมไฟและกับบ้านทรงลาวได้อย่างสวยงามเลยครับบรรยากาศงามหลายพี่น้อง จุดนี้นะ
เพิ่นกาได้มาเปิดพิธีในงานบุญนมัสการพระธาตุหลวงประจำปีนี้ เอาบัดนี้เจริญสุขเจริญพรเด้อบัดนี้เด้อ
สาวเวียงจันทน์สบายดี
ของเฮา การเปิดพิธีหรือว่าเปิดบุญนมัสการพระธาตุหลวง
สวยงามครับ
ก็ค่อนข้างว่า
โคมไฟครับ
ประชาชนของเฮาแน่นหนาพาแน่นเนาะ ในหลายบาทในหลายบอนในหลายทีมันกันได้มา สำหรับสถานศรัทธาของเฮาของตนญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่มาในงานบุญนมัสการพระธาตุหลวงปีนี้ที่ค่ำๆตัวนี้อากาศเย็นๆตัวนี้ ใส่ทางศรัทธาของตนญาติโยมก็น่าจะมาอีกเติม แต่ว่าตอนแรกของเฮาหรือว่าตอนสวยเมื่อกี้นี่ก็ คิดว่าใส่ทางศรัทธาของตนญาติโยมกับพระท่านในมา บางที่ก็จะว่าโอ้ยังหอดอยู่ไป
งานแสดงบ้านทรงลาวภายในงานบุญท่านหลวงเวียงจันทน์ครับพี่น้องครับ สาวเวียงจันทน์สบายดี อันนี้ขายยังอันนี้ โอ้สปาเนาะสมุนไพรเนาะ คัดผิวนวดผิวเขาวะ เป็นบอ โอเคโดยโดยโดยของคุณยิ่งพี่น้องแนวสปาคัดผิวเขานะ โอ้บรรยากาศเสื้อผ้างามหลายครับ มีทั้งขายแล้วก็ให้คนเช่าได้ถ่ายรูปภายในงานครับ ลาวประยุกต์ลาวเดิมมีทุกรูปแบบเลยครับพี่น้อง ห้องเสื้อบริการเช่าชุดครับ ครับนี่คือบรรยากาศงานบุญธาตุหลวงเวียงจันทน์ประจำปี สองห้าหกเจ็ด ครับพี่น้องมีพ็อปมีฉากให้ได้ถ่ายรูปหลายมุมหลายจุดเลยครับพี่น้อง ผ้าฝ้ายผ้าย้อมครามผ้าไหมครับ ผ้าประจำชนเผ่าก็มีครับพี่น้อง งานแสดงศิลปะวัฒนธรรมชาวลาวที่นครหลวงเวียงจันทน์ครับ พินแคนกองยาวซิงชาบระนาดครับพี่น้องบรรยากาศภายในงานครับ งานแสดงหมู่บ้านทรงลาวจุดนี้มีค่าบัตรเข้าคนละ สิบพันกีบประมาณ สิบหก สิบเจ็ด บาทต่อคนหนึ่งพี่น้อง มีทั้งชุดชนเผ่าชุดลาวแล้วก็มีอาหารสตรีทฟู้ดขายครับพี่น้องครับงามหลายครับพี่น้องสาวๆมาเที่ยวงานแล้วก็เช่าชุดมาถ่ายรูปอย่างงามเลยพี่น้องน้องสาวสบายดี อันนี้เป็นช่างภาพบ่อันนี้ป้าแต่งตัวงามเนาะ โอ้พี่น้อง
โอ้ออกกล้องเด้อนี่
อ๋อโดยโดยโดย
ตื่นเต้น
อันนี้รับถ่ายรูปนี่คิดราคาจังไดสินะ
แสนกีบ
เสียงกีบต่อต่อภาพหนึ่งวะหรือว่าจังไดต่อ
กีบต่อสามสิบ
สิบนาที
สามสิบรูปหาสี่สิบรูป
สามสิบรูปวะอ๋อโดยโดย
แต่ได้แต่เราเอาไปส่งได้หลายกว่านี้
อ๋อโดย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 นี่ครับพี่น้องสาวสวยรับถ่ายรูปภายในงานบุญธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะจักปีแล้วครับนี่ครับ
ให้อ้ายเดาจักปีละ
สิบห้าวะ
โอ๊ย
ซื้อยังครับ
คือแสงมณี
อ๋อโดยขอบใจเด้อช่างภาพก็สวยแบบก็น่ารักครับสาวงามแห่งเวียงจันทน์ครับพี่น้องสาวเวียงจันทน์สบายดีน้องสาวแต่งตัวจังซี่หาเรียนอยู่มอใดครับอันนี้
อ่า เป็น
ปีเดียวแล้วนี่นะเรียนนะ
ปีสอง
ปีสองเอกยังอันนี้
บริหารทั่วไป
อ๋อบริหารทั่วไปเนาะชื่อยังครับ
ชื่อหมาย
ชื่อไหมเนาะสาวไหมเนาะอันนี้มาจากแขวงไหนครับ
อ่า ไชสมบูรณ์
ป้าสูงเมืองอนุวงศ์เหรอวะ
โดย แม่นละ
ป้าสาวเราสูงสาวสาวม่งวะนี่เนาะ
คนลาว
คนลาวลุ่มนี่เนาะโอ้โดยงามแต่เพียงเนาะขอบใจเด้องานมื้อแรกผู้คนยังบ่หลายครับพี่น้องผู้ทางพาลูกพาหลานมาเที่ยวงานพี่น้องมันจังบ่ฮ้อนมันจังบ่แออัดนะครับมีสตรีทฟู้ดขายเยอะแยะเลยครับภายในงานครับกะหรี่ปั๊บครับพี่น้องสาวเวียงจันทน์สบายดีอันนี้ยังเฮียนอยู่วะอันนี้
บ่
น้องสาวซื้อยังครับคนนี้นะ
ชื่อหลิง
ซื้อลิงแล้วคนนี้เดซซื้อยังกันนี่ฮะ
ชื่อพร
อ๋อโดยงามสองคนเลยเนาะจักปีแล้วครับอันนี้
เก้าเอ็ด
สเอ็ดจังเฮียนอยู่เนาะ
เรียนจบแล้ว
เฮียนจบไปเนาะอันนี้มาเที่ยวจากเฮียนเดี๋ยววะ
มาเที่ยว
มาเที่ยวอันนี้คือแต่งตัวมาแต่บ้านเลยบ่
บ่ มาซอกเช่าชุดอยู่นี่
เศร้าสิวะสุดแต่ที่ราคาเท่าไหร่ต่อเศร้านะ
อ่า ทั้งเฮ็ดผมกับชุดสองแสนสิบเก้าพัน
สองแสนสิบเข้าบ้านขีดทั้งแต่งหน้าเฮ็ดผมแล้วก็สุด
แต่งหน้าแต่งเอง
แต่งเองวะโอ้แต่งงามแต่งเก่งเนาะโอเคเข้าใจเด้อสาวเวียงจันทน์ครับน่ารักทุกคนเลยครับพี่น้องงามหลายสบายดีสาวเวียงจันทน์เพิ่นแต่งตัวงามขนาดเลยครับพี่น้องสุขุสุคนเลยครับมันมีพอบมีร้านให้เช่าสุดหลากหลายร้านเลยพี่น้องงามเนาะแต่แพงขนาดเลยสบายดี
ขอบใจ สบายดี
อันนี้มาจากแขวงใดอันนี้
แขวงหัวพัน
มาไก่โดนสาวเราเหนือซ้ำใต้ซ้ำเหนือเลยวะ
ซำเหนือ
สาวซ้ำเหนือวะ
โดย
มายังนี่มาทางรักแท้วะ
<laughs>
สาวซ้ำเหนือครับพี่น้องมาไก่เนาะ
มาไกลแฮง
เดี๋ยวเขาอยากจะไปชมบรรยากาศเทิงเฮือนโบราณครับเฮือนทรงลาวครับอ๋อมันจะมีผ้าควันให้เราได้ถ่ายรูปพร้อมพี่น้อง โอ้ อันนี้มางานดองวะ ป้าสู่งานดองเจ้าอลังการเนาะ จัดจ้านยิ่งใหญ่เลยพี่น้องครับ ทั้งมหรสพครบงานอาหารเพียบเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> สาวลาวครับเข้าพักขวัญแล้วพี่น้อง <laughs> ดีใจนำเด้อ <laughs> ครับนี่คือบรรยากาศครับ มีทั้งสตรีทฟู้ดสไตล์กินอายของชาวลาวพี่น้อง เมนู เฟอข้าวเปียกพี่น้องครับ ที่เพิ่นขายภายในงานอยู่บริเวณบ่อนนี้นะครับพี่น้อง อันนี้เรือนหอเนาะไอ้เนาะ
นั่นแหละ
อ๋อเรือนหอ อ๋อเรือนหออันนี้พี่น้อง เอาสบายดี อันนี้งานดองใจบ่อันนี้ งามเนาะแต่งจัดงานอลังการเลยเนาะงานดองเจ้าเนาะ <laughs> พี่น้องครับนี่คือบรรยากาศครับ การ สาธิต เรือนหอพี่น้องครับอันนี้เป็นห้องนอนพี่น้องครับ Hello Hello เอฟ ซี เอฟ ซี Only Adventure
แม่ของงานทัวร์
โดยสบายดีสบายดีสบายดี Hello Hello โอ้โอ้เย่สบายดีสบายดี โอ้โดยโดย โดย
แม่ชื่อสุภาพรเล็ก
แม่สุภาพรมาจากมาจากประเทศใดครับ
มาจากแคนาดา
แคนาดาเนาะโอ้มาไกลเนาะมาจนเล่างานเด้อจากเมือเด้อ แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
อาหารลาวแซ่บหลาย
แซ่บหลาย
พี่น้องครับสามงก็มาครับพี่น้อง
สบายดี
สามงสบายดี อันนี้สามงมาจากแขวงไหนอันนี้
เสียงขวาง
เชียงขวางไกลเนาะบุญกินเจียงช่วงเดือนไหน
ประมาณสี่เดือนหนึงนี่แหละ
อ๋อดูดูเจอกันเด้อจะมาเลี้ยงเบียร์เด้อ
โดยโดย
สบายดี <laughs> การแสดงดนตรีพื้นเมืองเป็นน้ำพี่น้องครับ แล้วก็มีชาวต่างชาติจากแคนาดาเดินทางมาเที่ยวงานบุญธาตุหลวงโดยเฉพาะเลยพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศวิถีชาวลาวในช่วงงานบุญธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับพี่น้อง สวยงามมากเลย นี่คือบรรยากาศภายในงานคืนแรกครับ ช่วงหัวค่ำพี่น้อง หลังจากที่พาทัวร์ชมในช่วงพิธีเปิดงานช่วงห้าหกโมงแลงพี่น้องครับ เที่ยวเพื่อนเข้ามาภายในเพื่อนโบราณนี่แห้งได้บรรยากาศของฟิลชาวลาวเลยพี่น้องป้าพี่น้องครับค่ำมาสองสามทุ่มคนหลายแห้งพี่น้องเป็นแสนเลยครับ โอ้พี่เหลือคนมาเที่ยวงานบุญครับพี่น้องประจำปีของชาวลาวครับพี่น้องเวียงจันทน์ครับยามหนาวรอเที่ยวงานบุญธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับคนหลายแห่งครับพี่น้องอันนี้คือบริเวณลานด้านหน้าองค์พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับพระส่วนคนหลายแห่งครับผู้คนก็เดินเข้าไปกราบไหว้บูชาพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับบรรยากาศในช่วงงานบุญธาตุหลวงทั้งพิธีเปิดและก็อาหารสตรีทฟู้ดตลาดนัดภายในงานมื้อนี้ก็พามาเที่ยวส้มบึงบรรยากาศคนมาเที่ยวงานพี่น้องครับงานแน่นทุกมื้อเลยครับพี่น้องแห่งไกลฮอสมือที่จะมีการ Vientiane นี่ผู้คนแห่งหลายครับพี่น้อง
Vientiane ที่จากมานาน
ทั้งคนไทยคนลาวครับมาร่วมทำบุญครับ
มีแต่อยู่ไป
ร้านค้าสินค้า
เธอยัง
ทั้งอาหารแล้วก็สินค้าพื้นเมืองก็หลายแห่งพี่น้องบรรยากาศภายในงานเนี่ยนะ
ทุกเช้าเย็นค่ำเฝ้ารอเธอ
มีวงดนตรีทำการแสดงพร้อมครับพี่น้องกองแคนพินครับทำการแสดงบรรเลงบวนหลาย
จันจ้าอยากกลับไปให้ไวๆเด้อริมแม่น้ำโขงที่เคยเดินข้ามคิดถึงทุกคำที่เราพูดกันทุ่งนาสีเขียวที่เคยเล่นวิ่งทุกสิ่งทุกอย่างใจฉันยังจำคิดฮอดเด้อ
อากาศเย็นครับพี่น้อง
เวียงจันทน์จ้า
มีกิจกรรมหลากหลายเลยครับให้คนได้
ไป
มาเที่ยวภายในงานครับ
ให้ไวๆเด้อคิดฮอดเด้อเวียงจันทน์จ้า